ได้ฟังทีมแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เรามาพบกับทีมต่อไปดีกว่านะคะ
ครับ
กับทีม
Surreal เอาละครับ เรียนเชิญคุณกฤษนะฮะ อธิบายได้เลยครับว่าต้องการจะสื่ออะไรออกมานะครับสำหรับทีม Surreal ครับ
ครับก็ สำหรับโจทย์แรกนะครับก็คือ อ่า Love Earth หรือการรักโลก แล้วก็จะมีโจทย์ที่ว่าคือการให้ใช้ผ้าดิบ แล้วการใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในในในห้องนั้น แล้วก็ ไม่มีการใช้เครื่องจักรใดทั้งสิ้น งานทั้งหมดนี้คือเป็นงานเย็บมือหมดเลย ของพวกเราครับ แล้วก็ คำว่ารักโลกของกิจตอนนั้นที่เราระดมความคิดกันก็คือ เอ่อสิ่งแรกคือเราเรามองถึงสิ่งใกล้ตัวก่อน อย่างแรกเลยที่กิจที่ที่เราคิดกันนั่นก็คือ ถุงพลาสติก ในเรื่องของการการลดโลกร้อน การลดใช้ถุงพลาสติกนะครับ จะเป็นชุดแรกชุดนี้ที่ inspiration แรงบันดาลใจมาจากถุงพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นการ ด้านข้างครับ การ จีบด้านข้างของถุงพลาสติก อันนี้คือที่มาของชุดนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ยังนอกจากสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็เราเราก็เริ่มคิดไปถึง สิ่งนอกแบบไกลตัวขึ้นมาออกไปอีก นั่นคือในเรื่องของ การใช้พลังงานไฟฟ้า ทดแทนโดยการใช้กังหันลม นั่นคือที่มาของชุดริมสุดนู้นครับแรงบันดาลใจจากกังหันลม แล้ว อีกสิ่งหนึ่ง ที่เป็นแรงบันดาลใจมาจากชุดนี้นะครับ นั่นก็คือแผงโซลาร์เซลล์ โดยการนำ ลักษณะเด่นของแผงโซลาร์เซลล์ก็คือการทับชั้นของแผ่นฟิล์ม มาดึงเอกลักษณ์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เราก็มาทำการดีไซน์โดยการใช้จีบทับซ้อนกันเนี่ย เป็นเป็นเป็นตัวเหมือนเราเราดึงดึง character จากจากตรงนั้นนะครับมา แล้วก็สรุปชุดสุดท้ายนี้ก็คือ จะเป็นเหมือนบทสรุปของทั้งหมด คือการนำ repetition ของดีไซน์เนี่ยมารวม อยู่ในชุดเดียวนะน้องแอนช่วยหันให้ ไม่ว่าจะเป็นการจับจีบ อันนี้คือกิจพวกเราคือค่อนข้างคิดในเรื่องของการดีไซน์แล้ว ว่าทำอย่างไรให้ให้ชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นบทสรุปของทั้งหมดของ whole collection นะครับข้างหน้า อันนี้คือเราก็นึกถึงกังหันลม แล้วก็สายลมต่างๆ มารวมกันอยู่ที่จุดจุดหน้าจุดนี้ อันนี้คือ นี่ครับ collection แรกของเรา Surreal ครับ
มาฟังคณะกรรมการของเราบ้างดีกว่านะคะ พี่น้อยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆอะนะคะเพราะว่าเอ่อเรื่องของของของสิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับเราแล้วก็สิ่งที่ไกลตัวแล้วก็จะมองเห็นโลกเห็นธรรมชาติก็เอามาใช้ได้คอนเซปต์ดีค่ะแล้วก็ surreal ค่อนข้างจะเหมือนกับอย่างที่ชื่อ surreal มันค่อนข้างมันจะไม่ไม่ abstract เกินไปแล้วก็ไม่ไม่หลุด เกินไปก็คือสื่อความหมายได้ว่าง่ายแล้วก็สื่อได้ตรงๆอันนี้ก็มองออกว่าเป็นโซลาร์เซลล์ถ้าพูดเมื่อกี้นะคะกังหันก็อาจจะแบบอยู่ข้างล่างไปนิดนึง <laughs> อะไรอย่างนี้แต่ก็ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะอยากจะเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย กางเกงเนี่ยทำไมเราไม่ใช้ผ้าดิบไปเลย อันนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าทั้งตัวนะคะอันนี้พี่อยากให้แบบว่าอยากให้เป็นเป็นคอนเซปต์ทั้งหมดเดียวกันอะไรเงี้ยส่วนส่วน เรื่องของดีไซน์เรื่องของ texture ที่คงไม่พูดแล้วมันเป็นเรื่องของของการทำมืออยู่แล้วแล้วก็แล้วก็การจับจีบอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างจะนี่ easy ค่ะ easy แบบแต่ว่าได้ใจความสื่อความหมายได้ดีค่ะค่ะ
อาจารย์คะ
ครับ
ครับโอเคเอิ่มทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ทำงานตรงกันข้ามกับอีกทีมหนึ่งเลยนะครับทีมนี้เป็นอะไรที่เอ่องานออกมาเนี่ยจับต้องได้เอ่อเป็นอะไรที่มัน tangible หมายความว่าเห็นยังไงออกมาอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ลุ่มลึกเท่ากับทีมแรกนะครับเป็นการดีไซน์ที่มองเห็นขวดแล้วก็ออกมาเป็นขวดอยู่บนบนเสื้อผ้ามองเห็นกังหันออกมาเป็นกังหันเป็นถุงพลาสติกออกมาเป็นถุงพลาสติก ซึ่งเอ่อง่ายในการบริโภคในการในการซื้อแฟชั่นมามาใช้กับตัว แต่ไม่ไม่ลุ่มลึก sophisticate เท่ากับทีมเมื่อสักครู่นะครับเอ่อทีมนี้มีความเป็นคนเจ้าระเบียบ เนียบไม่มีหลุดลุ่ยนะครับไม่ sensitive เท่าตะกี้นี้นะครับเอ่อจริงๆแล้วความเป็น surreal ของคุณถ้าเกิดคุณตั้งชื่อว่า surreal surreal คือความเหนือจริง คือความเหนือจริงเอ่อ แปลว่าแปลว่าอะไรเหนือจริงมันน่าจะออกมาอะไรที่มันดูแบบแบบว่าไม่ธรรมดาแล้วก็แล้วก็มีความประหลาดอยู่ในตัวพอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่ที่คุณนำเสนอออกมาเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นเป็นพื้นฐานที่ดีมากในการทำงานนะครับในในแง่ของการถ่ายทอดเนี่ยแฟชั่นเนี่ยนะครับมันมีทั้งเป็นแบบ sensitive อย่างที่ตะกี้เธอเอ่อทีมที่แล้วทำกับอันนี้เป็นแบบที่ interpret ตรงๆนะครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เพียงแต่ว่าเอ่อทีมนี้ interpret ออกมาแล้วได้ shape ได้ฟอร์มที่น่าสนใจนะครับมีความมีวาไรตี้ของแบบของฟอร์มที่ไม่น่าเบื่อ รวมเป็นคอลเลกชันที่อยู่ด้วยกันติดนะครับ แล้วก็มีการสร้างเอ่อ texture สร้างไม่ใช่สร้าง texture ทีมนี้ไม่ได้สร้าง texture แต่สร้างฟอร์มที่ใหม่ shape ที่แปลก และเอ่อ three dimension ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายก็ก็ขอชมด้วยในทีมนี้ครับ
ก็พี่กุ้งก็ดูเราทำงานมาตลอด ก็บอกแล้วว่า week แรกไม่อยากจะคอมเมนต์อะไร คิดว่าทุกคนตั้งใจคือดีไซน์มันเปรียบเทียบสองทีมมันแตกต่างกันเหมือนกับ คนละคนมาจากคนละฟากกันเลย
คนละขั้ว
คนละขั้วกันเลย ซึ่งถ้าเป็นในการตัดสินก็บอกว่ายาก แต่ก็อยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้สู้ นี่มันเพิ่งเริ่มต้นนะ โจทย์เรายังยากกว่านี้อีกเยอะ อันนี้มันแค่ซอฟต์ๆก็ขอให้สู้ต่อไปในโจทย์ต่อไปค่ะ
ครับผมขอบคุณ commentator นะครับ แล้วก็ขอเสียงตบมือดังๆให้เซอร์รีอีกครั้งด้วยครับ ต่อจากนี้นะครับก็เราขอเวลานะครับให้กับ commentator ของเราทั้ง สาม นะครับได้ปรึกษากันนะครับสำหรับการตัดสินว่าทีมทั้ง สอง ทีมวันนี้นะครับ Surreal หรือว่า Sense Skill นะครับทีมไหนจะเป็นทีมที่จะต้องมีคนออกไปจากการแข่งขันครับ
เดี๋ยวขอเชิญดีไซเนอร์ทุกท่านบริเวณหลังเวทีด้วยนะคะ ขอเวลาให้คณะกรรมการของเราได้ปรึกษากันเล็กน้อยนะคะ